สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดามาตามน้องใหม่ งวดที่แล้วน้องใหม่ ฝันเห็นตาทวดมาบอกเลขแปดเจ็ดตรงๆ งวดนี้น้องใหม่ฝันอีกแล้วพี่น้องฝันว่าตาทวดมาบอกเลขสามตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าเพิ่นได้เลขตัวใดมาให้หลานเพิ่นพี่น้อง ไปรับชมเลยค่ะ นี่มาตามน้องใหม่นะพี่น้องเด้อมาตามน้องใหม่ งวดที่แล้วน้องใหม่ให้แปดเจ็ดตรงตรงๆ งวดนี้ยิ่งข่าวว่าน้องใหม่ได้แล้วแม่น้องดาก็ขับรถมาอย่างไวน้องดาขับรถมาอย่างไวมาตามหาน้องใหม่พี่น้อง น้องใหม่นี่อายุยักปีละลูก
สิบ
ชีบงวดที่แล้วได้เลขมาแต่ไสอีลาได้เลขมาแต่ไสลูก
พัน
ฝัน ฝันไม่ได้แปดเจ็ดตรงๆนี่ติลูกปลาตัวพ่อกับแม่ถือบ่
ถึกห้าบาท
แม่ถือห้าบาทป้าแม่ก็ซื้อหน่อยแท้คือบอกให้แม่ซื้อหลายแน่
เราบ่มักเลขหลาย
อ๋อแม่แม่ลาบอกค่อยมักซื้อเลขหลายเนาะก็เลยถูกไปห้าบาทงวดนี้นี่ข่าวว่าได้แล้ว อันดับหน้าไปน้องไหม
ดำ
ดำหรือตกกา
ตกกะ
เออตกกาเพราะว่าน้องใหม่เพิ่นไปตกกามาพี่น้อง น้องใหม่เป็นเป็นคนนะฮักไว้พี่น้องนี่ข่าวว่างวดนี้น้องใหม่ได้แล้วพี่น้องแมงดากเลยแต่ว่าตามน้องใหม่น้องใหม่งวดนี้ฝันไปนี่ข่าวว่าน้องใหม่ฝันเราเราให้ เอฟ ซี ฟังดูฝันว่าจากใดลูก
ฝันว่าพ่อใหญ่ทวดมาเข้าฝัน
ตาทวดที่ตายแล้วว่าเขาฝันติลูกอืมฝันว่าจากใดวะเราฝันจากใดลูก
ฝันว่าเลามาบอกเลข
อ๋อฝันว่าเรามามาบอกเลขมาบอกเลขจากโตลูก
สาม
สามโตเลยติโอ้ยหัวขยับไปกันไปยับเข้าไปพี่น้องบอกเรื่องเลขเลยเลขยังลูก
เลขหกสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่งป้าน้องไม้จำได้บักคักพี่น้องเอาอีลาบอกแม่ไปให้บอกให้แม่ซื้อไป
บ่ได้บอก
หกสี่หนึ่งมีสามีแต่ลูก
อือ
เดี๋ยวแม่น้องดาตัดก็เด้อพี่น้องก็มีหกสี่สี่หนึ่งมีหกสี่สี่หนึ่งหกหนึ่งสำนันตัวพี่น้องเลยเดี๋ยวในสามขู่น้องใหม่มักตัวใดลูก ในสามคู่นี่หกสี่ สี่หนึ่งหกหนึ่งน้องใหม่มักตัวใดลูก
สี่หนึ่ง
เน้นสี่หนึ่งพี่น้อง น้องใหม่มัก เน้นสี่หนึ่งนะพี่น้องเด้อน้องใหม่ อันถูกงวดที่แล้วนี่เห็นได้ยินข่าวว่าไปเฮ็ดบุญหาตาทวดแต่บอก ป้าพี่น้องเพิ่นถูกหาถูกห้าบาทเพิ่นก็ไปเฮ็ดต้นเงินเฮ็ดต้นเงินหรือเฮ็ดสังฆทานให้ ให้อัน ให้ตาเพิ่นแล้วพี่น้องตาทวดเพิ่นเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อโอ้น้องใหม่เพิ่นเลยสุดยอดพี่น้องพอน้องใหม่เพิ่นไปนอนหน้าพี่น้อง ช่วงนี้จะเป็นเด็กเด็กน้อยบ้านแมงดาส่วนมากก็ไปนอนนาลูกเนาะเพราะว่ามันเป็นนาเฮ็ดนานะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ฤดูฤดูทำนาพี่น้อง สองสามมื้อบางทีก็เข้ามาเทื่อนึงลูกเนาะ สรุปเลขน้องใหม่นะคะงวดที่แล้วน้องใหม่ ฝัน งวดที่แล้วน้องใหม่ฝันตาทวดบอกลูกมาบอกเลขหรือไผ อ๋อตาทวดมาบอก อ๋อตาทวดบอกบอกแปดเจ็ดตรงๆเลย ปาโต อ้าวพี่น้องน้องใหม่งวดที่แล้วตาทวดมาบอกเลขแปดเจ็ดตรงๆงวดนี้ ตาทวดคนเก่าคนเดิมมาบอกเลขน้องใหม่หกสี่หนึ่ง แมงดาเลยตัดออกมาเป็นหกสี่สี่หนึ่ง หกหนึ่งนะพี่น้องเด้อ แมงดาเลยถามว่าในสามคู่นี่ น้องมักตัวใดน้องบอกมักสี่หนึ่งนะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้พี่น้อง เอาไปเปรียบเทียบเป็นหลายอาจารย์หลายๆสำนักเบิงมักกะจัดบ่มักกะเบิงเป็นกำลังใจให้แม่น้องอดาเด้อค่ะ ขอบคุณน้องใหม่หลายๆที่ให้ แนวทางของ เอฟ ซี มีโชคมีลาภหนึ่งมิถุนายนหกแปดกับน้องใหม่นะคะ นี่เป็นแค่แนวทางนะพี่น้องเด้อหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหนึ่งมิถุนายนหกแปด ขอ เอฟ ซี โชคๆมันๆกับน้องใหม่นะคะ น้องใหม่เพิ่นมาบอกนี่ เพิ่นมาบอกเป็นตัวเลขหรือเพิ่นเขียนให้ลูก
ผู้เขียนให้
เขียนให้ตัวแดงบ่หรือตัวธรรมดา
ธรรมดา
เออบ่ได้ปากกาสีแดงบ่ได้หยังกันบ่ลูกอืมเป็นปากกาสีน้ำเงินธรรมดาเฮานี่เออ ตาทวดนี่ตาทวดรู้สึกรู้สึกว่าสิอายุไอ้อีหลาจำได้บ่ว่าตาทวดอายุเท่าไหร่ จำได้บ่ว่าตาทวดอายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าอ๋อตาทวดที่ตายแล้วอายุเจ็ดสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ อายุตาทวด นี่พี่น้องเด้อนี่ อันนี้เป็นคือเดี๋ยว เอฟ ซี จะว่าแม่น้องอดาแล้วแล้วคุณตาทวดน้องอายุเท่าไหร่ที่ตายพี่น้องคุณตาทวดอายุ เจ็ดสิบห้าเด้อเพิ่นตายพี่น้องน้องน้องใหม่จำได้บักคักน้องใหม่ว่าพี่น้อง เลขของน้องใหม่ก็จะมีหกสี่หนึ่ง หกสี่สี่หนึ่ง หกหนึ่ง อายุตาทวดที่ตายแล้วอายุเจ็ดสิบห้าปีพี่น้องเก็บหน้าจอไว้พี่น้อง ใกล้มือเลขออกแล้วพี่น้องไอ้บุกี้มือก็เลขออกแล้ว ขอบคุณน้องใหม่หลายๆที่ให้แนวทางขอให้ เอฟ ซี ร่ำร่ำรวยๆถูกหวยกับน้องใหม่นะคะ ถูกสามตัวตรงๆนะคะ เก็บหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องเด้อ
One, one, one.
น้องพี่น้องนี่บรรยากาศจะเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ บรรยากาศทางนี้จะเป็นแบบนี้พี่น้อง ตรงนี้แต่ก่อนมันจะเป็นน้ำน้ำตกเลยพี่น้องแต่ว่าตอนนี้มันนั่นมันพ้นพ้น พ้นบ่ได้ตกพี่น้องน้ำยังบ่ทันหลายพี่น้อง นี่บรรยากาศพี่น้อง ถ้าผู้ใดแบบ มาในเมืองมาในเมืองหรือผู้ใดที่อยากให้พ่อแม่มาพาพ่อแม่มากินข้าวนอกบ้านพี่น้องเพิ่นก็สิมาตรงนี้กันพี่น้องนี่ แม่ก็ได้ไปกับหลานพี่น้องนี่บรรยากาศ เพิ่นก็สิพากันขายของ เป็นทางแบบนี้พี่น้อง บรรยากาศ บ้านแม่น้ำมันจะปิดน้ำพี่น้องเลยอันนี้เขาจะเรียก เป็น ที่เก็บน้ำพี่น้องที่เป็นเป็นที่เก็บน้ำอีกพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง เอฟซีสิไล่ตามเนาะ หลานก็ขี่รถไฟในจักหน่อยพี่น้อง บรรยากาศ ขากลับพี่น้องนี่ เขาให้อาไปต่อยาพี่น้องไปรับยาเพราะว่ายาชุดเก่าหมดแล้วพี่น้อง น้องใกล้ถึงบ้านแม่น้องได้พี่น้องตรงนี้มันจะเป็นดงลิงพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นลิงบ่พุ่นนะ เนี่ย แต่ตอนนี้มันออกมาบ่หลายพี่น้องมาหาก็เริ่มแดดพี่น้องเนี่ยตรงนี้จะเป็นป่าลิงพี่น้อง ลิงลิงลิงอ่ะพี่น้องเวลามาให้มาให้อาหารมายังน่ะเดี๋ยวมื้อใดว่างๆแม่ก็สิพามาพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านแม่น้องดาพี่น้อง นั่งรถมาสิบห้านาทีก็ฮอดพี่น้อง ระหว่างกัน ดงลิงพี่น้อง เรียกดงลิงคือเป็นหมู่บ้านลิงพี่น้องตรงเนี้ย จะเป็นหมู่บ้านลิงเลย พี่น้อง อันนี้จะเป็นสะพานพี่น้อง มันจะเป็นสะพาน ข้ามหมู่บ้านแม่น้องดาจะเป็นแม่น้ำพี่น้องต้องได้ข้ามไปสะพาน นี่ ตอนนี้มันกำลังปลูกต้นไม้ข้างทางงามงามพี่น้องเลย ช่วงนี้น้ำก็หลายสิหลายเด้อพี่น้องเพราะว่าฝนตก ขี่รถไปกับหลานสองคนพี่น้องเอ้ยแดดแดด